ชุบชุบ Unboxing Times ครับ วันนี้มาเป็นเซตใหญ่ ๆ เลย เห็นสีแดง ๆ อย่างนี้นะครับ ทุกคนน่าจะรู้จักกันแล้ว RIDAR ครับทุกคน RIDAR Fever นี่ครับนี่ RIDAR เป็นแบรนด์สัญชาติเกาหลี อย่างแรกที่ทุกคนน่าจะเคยเห็น RIDAR ในไทยนะครับ ก็คือแว่นซึ่งตัวนี้เป็น RIDAR Fever นะครับซึ่งใส่แล้วก็จะประมาณนี้ ครับเป็นเรียกว่าตรงสเปคเนาะ แว่นกรอบเงินเลนส์ดำเอาไปใช้มาหลายงานแล้วตัวกล่องเนี่ยยังไม่ได้แกะออกมาเลยเดี๋ยวมาแกะดูพร้อมๆกันนะครับ ก็พอเปิดในกล่องขึ้นมานะครับในนี้จะเป็นซองใส่แว่นสีแดงแล้วก็จะมีผ้าเช็ดแว่น ถุงนะครับคืออุปกรณ์ที่เขาให้มาในกล่องสีแดงเนี้ยคือเยอะมาก หนึ่ง สอง กล่อง สาม แล้วก็มี ตะขอเกี่ยว carabiner อุปกรณ์ที่เขาให้มานี้ก็จะเป็นซองสีเงินเงินนี่ครับแล้วก็เป็น กล่องใส่แว่นโลโก้ RIDAR ข้างในก็จะเป็นนะครับ RIDAR blah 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 คุ้มครับอุปกรณ์ที่มีมาให้ในกล่องก็คือ เยอะมาก ฟิลขออนุญาตเก็บจะได้ไปดูชิ้นต่อไปกัน ไม่คิดว่าจะได้มานะครับก็คือ หมวกครับผมข้างหลังจะเขียนว่า Sport Aesthetic Our Two Team RIDAR นะครับเป็นหมวกใส่วิ่งก็ได้ใส่เที่ยว ก็ได้นะครับเป็นหมวกไนล่อน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สวยแล้วฟิลชอบมากเลยตรงข้างหน้าที่เขียนว่าทีม RIDAR ตรงเนี้ยครับเป็น reflect ถ่ายรูปออกมาคือเท่มาก ชิ้นต่อไป นี่จริงๆเขาจะมาในซองแบบนี้เบลอเทอร์ ใหญ่มาก ซึ่งจริงๆฟิล แอบแกะใส่ไปแล้ว นั่นคือเสื้อครับทุกคนเป็น Performance T-shirt จาก RIDAR นะครับ ข้างหลังเขาจะเขียนว่า Sport Aesthetic Our Two Team RIDAR นะครับ จะเป็นเนี่ยสีจะกลืนๆกับตัว เสื้อพอเปียกเหงื่อก็จะไม่เห็น ซึ่งความตลกอ่ะคือตอนฟิลเอาไปใส่วิ่งใช่ไหมพอตอนไปวิ่งก็อยากถ่ายรูปแล้วก็อยากจะถ่ายให้เห็นว่าเอ้ยมันมีลายด้านหลังด้วยนะ พอถ่ายออกมาไม่เห็น เพราะว่ามันเปียกแล้วก็กลืนกับเสื้อไป ข้างหน้านี้จะเขียนว่า RIDAR ฟิลจำไม่ได้อะว่าตรงนี้มันเป็น reflect ไหมแต่คิดว่าน่าจะเป็น reflect อย่างต่อไปที่ฟิลได้มาก็จะเป็น เซ็ตถุงเท้า จริงตัวนี้ฟิลเคยได้จากตอนที่ไปร่วมงานกับของ Mountain ตอนเปิดตัว RIDAR นี่แหละ แล้วก็ฟิลชอบมาก Performance กับ Tech Shield นะครับ ตัวนี้จะเป็น Performance เนาะจะมีความบางๆกว่า ตัวนี้จะเป็น Tech Shield Tech Shield จะมีความหนากว่า หนาๆนุ่มๆ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่ฟิลได้มา ฟิลก็ยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร แต่หน้าซองเขียนว่า Jersey Bag แต่แกะไปพร้อมๆกัน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเก็บได้ไหม นะครับ เฮ้ย เนาะเขียนว่า Sport Aesthetic Our to Team RIDAR นะครับ เฮ้ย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 เป็นเรื่องละเป็นเรื่องละ เห็น detail ครับ detail แต่ละด้าน จะเป็นสกรีน white on white ไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นไหม เห็นว่าเห็นว่า กล้องเห็นว่า นี่แต่ละด้านเว้ย นี่เขียนว่าทีม RIDAR นะครับสามด้านเลยหนึ่งด้านหน้า ด้านล่าง ด้านหลัง หรือว่าจะสะพายอย่างนี้ก็ได้นะสะพายแบบข้างเดียว บางคนแบบไปวิ่งอะไรเงี้ย ใส่รองเท้าใส่เสื้อไปเปลี่ยนหรือว่าใส่เสื้อกลับ อะไรเงี้ยก็ใส่ไปได้สะพายข้างเดียวก็ได้หรือว่าจะสะพายแบบถ้าใครตัวเล็กๆหน่อยสะพาย cross body ก็ฟิลว่าได้นะเพราะว่ามัน ไซส์ใหญ่มากเลยนะครับขอบคุณ RIDAR Thailand นะครับที่ ส่งของมาให้ อีกเยอะแยะมากมายที่เพื่อนๆได้ดูไปไม่ว่าจะเป็นเสื้อนะครับกระเป๋าถุงเท้าแล้วก็ฝากติดตามฟิลไว้ด้วยนะครับ mukafew ทุกช่องทาง นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับโย่